ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทศกาล สิบสองเดือนสิบสอง นะครับ End Year Sale นะฮะ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นคอลลาเจนที่หลายคนเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้อยู่แล้วในส่วนของอามาโดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ของแถมนี่เพียบเลยนะครับ ซึ่งวันนี้มีความพิเศษนิดนึงคือมาร์กหน้าทิ้งไว้บนหน้าพี่บีแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวค่อยมาแกะให้ดูแต่วันนี้ครับ มาพูดถึงตรงนี้ก่อนครับ นี่คือ Gold Collagen Plus Ceramide สูตรใหม่ล่าสุดของอามาโดนะครับ ซึ่งวันนี้บอกก่อนเลยนะเราวางจำหน่ายทั่วประเทศแล้วนะครับ สี่สิบ สาขาหน้าห้างของเรานะครับ ในทุกสาขาเนี่ยเราก็จะวางเอาไว้คือ ซื้อ หนึ่ง กระป๋องราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เลย แล้วก็ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ตกกระป๋องนึงไม่ถึงพันแค่นี้ก็ขายดีอยู่แล้วครับ แต่นี่คือ Amado Shopping นะครับ ใครโทรทันเดี๋ยวมีลดราคาด้วย แล้วก็มีในส่วนของของแถมพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ต้องบอกก่อนว่า ถ้าเกิดหลายคนบอกโอ้ยเลือกไม่ถูกเลย วันนี้มาแนะนำให้ครับ เพราะว่า Gold Collagen Plus Ceramide ของ Amado นั้นเป็นที่ หนึ่ง ของประเทศเนี่ยถึง สี่ รางวัลใหญ่นะ เป็นทั้งแบรนด์ยอดนิยมจาก Marketeer นะครับ เป็นทั้งในส่วนของ Brand Age Thailand The Most Admired Brand นะครับ แล้วก็ยังเป็นในส่วนของ Business Plus นะครับ Product of the Year แล้วได้รางวัล Super Brand Thailand ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้พูดได้เลยว่าของเราเนี่ยคือยอดนิยมอันดับหนึ่งของไทยจริงๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับผมอยากจะเน้นย้ำตรงนี้ว่าเราครับใส่ในส่วนของไดเปปไทด์เข้าไปพี่บี คือไดเปปไทด์เนี่ยเป็นธาตุสองมันจะแตกตัวและดูดซึมได้ไวนะครับ ก็ชงแบบนี้ครับเรายังคงเป็นต้นตำรับในการชงแล้วใส ไม่ใส่สี ไม่มีน้ำตาลนะครับ และที่สำคัญเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าตัวนี้นะครับพอไม่มีน้ำตาลก็ดื่มได้สบายใจใช่ไหมแต่ล่าสุดครับพูดได้ว่าไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat ด้วย คือตรงนี้เนี่ยใครกังวลเรื่องไขมันนะครับสามารถเลือกคอลลาเจนของอามาโดได้เลยเพราะว่าพูดได้ตามกฎหมายเลยว่าไม่มีไขมันนั่นเองนะครับและที่สำคัญครับ no carbohydrate ด้วย แล้วตัวนี้ครับรวมทุกศาสตร์และศิลป์ในตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาคือเราเนี่ยใส่ไตรเปปไทด์เข้ามานะฮะแล้วก็ใส่ในส่วนของ type two ที่หลายคนแบบว่าอาจจะอยากเดินเหินสะดวกใช่ไหมครับแล้วก็ใส่ในวิตามินซีเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ใส่เซรามายเนี่ยที่หลายคนเนี่ยเคยกินแบบเป็นเม็ดด้วยนะครับคือเราใส่เข้ามาในกระป๋องนี้กระป๋องเดียวแล้วเดี๋ยวนึกภาพไม่ออกพี่บีไปดูภาพผู้ใช้จริงครับในส่วนของคุณเจี๊ยบในวัย
ค่ะ
ห้าสิบสอง ปีครับก็ต้องบอกว่าเป็นพนักงานออฟฟิศแห่งหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะเก็บเงินเกษียณนะแล้วก็จะพาลูกไปเที่ยวแต่ลูกเนี่ยโตวันโตคืนครับไม่รอแล้วบอกแม่เจี๊ยบพาไปเที่ยวหน่อยแม่เจี๊ยบก็เลยนี่นะครับรับผิดชอบด้วยความเป็นแม่ครับซื้อ Gold Collagen Plus Ceramide ของอามาโดมาชงครับชงปุ๊บครับล่าสุดครับส่งภาพบรรยากาศครับพายเรือคายักมาให้ดูดำน้ำดูปะการังมาให้ดูแล้วล่าสุดครับขึ้นภูเขากับสามีถ่ายรูปครับในวัยเท่ากันสามีบอกเจี๊ยบไปทำอะไรมาทำไมดูสดใสมั่นใจขนาดนี้นะครับพี่เจี๊ยบก็บอกเลยว่ากิน Gold Collagen Plus Ceramide ของเรานั่นเอง และตอนนี้ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับให้เลือกของแถมพิเศษได้เลยวันนี้บอกก่อนนะ on air อื่นครับสองกระป๋อง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กินได้ร่วม สาม เดือนใช่ไหมพี่บีแต่เราจะแถมให้อีก สอง กระป๋องใหญ่ครับซึ่ง on air อื่นจบแค่นี้หรือของแถมอาจจะราคาแบบว่าไม่ได้สูงมากเช่นกระเป๋ากระสอบอะไรก็แล้วแต่ครับแต่วันนี้ครับนอกจาก สอง กระป๋องใหญ่แถม สอง กระป๋องใหญ่แล้วให้เลือกของแถมพิเศษได้เลย ซึ่งที่อยู่บนหน้าพี่บีครับนั่นก็คือมาร์คแองเจอรี่นะครับเป็นมาร์คซองสีทองครับวันนี้แถมไปก่อนเลยนะครับสิบแผ่นมูลค่าแผ่นละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าพร้อมแล้วครับแกะหน้าพี่บีพร้อมกันเลยครับนี่เลยนะฮะจะให้พี่บีในวัย สี่สิบ ปีโอ้โห หน้าสดให้ดูเลยนะครับวันนี้เนียนกริบเลยนี่คือมาร์คซองสีทองนะครับแถมฟรีไปเลยสิบแผ่นมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่หลายคนบอกว่าโอ๊ยตัวนี้มีแล้วเคยอุดหนุนอามาโดไปแล้วเลือกของแถมอย่างอื่นได้ไหมได้เหมือนกันครับวันนี้แถมในส่วนนี้เลยครับเป็นเซริจินะครับคอลลาเจนแบบเม็ดของอามาโดนะฮะวันนี้เนี่ยกล่องละเก้าร้อยเก้าสิบ สองกล่องคือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จะทานได้ร่วมสองเดือนรับฟรีไปเลยนะครับถ้าไม่อยากได้มาร์กหน้านะหรือตรงหน้าพี่บีครับเป็นในส่วนของ white คอลลาเจนนะครับเป็นครีมทาหน้าเซรั่มทาหน้าเนี่ยนะครับของอามาโดที่ผสมคอลลาเจนเข้าไปเซตหนึ่งครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทก็รับฟรีไปได้เหมือนกันเลือกของแถมได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับวันนี้สรุปแล้วซื้อสองกระป๋องใหญ่แถมสองกระป๋องใหญ่เลือกของแถมพรีเมียมได้เลยยังคงจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ พร้อมแล้ว หนึ่งพัน สายเริ่มโทรได้เลยครับที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด อามาโดนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าโทรไม่ทันสามารถเลือกได้เลยในส่วนของแก้วน้ำแถมหรือกระเป๋ากระสอบแถมนะครับแต่วันนี้ครับซื้อสองกระป๋องใหญ่กินได้สามเดือนแถมฟรีทันทีอีกสองกระป๋องใหญ่เป็นสี่กระป๋องใหญ่กินได้ร่วมหกเดือนครับยังคงจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้ววันนี้พิเศษสุดๆเพราะว่าแถมมาร์กหน้าแผ่นสีทองนี่นะครับอีกสิบแผ่นมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือนะครับในส่วนของคอลลาเจนแบบเม็ดเซริจินะครับสองกล่องนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับหรือในส่วนของ white คอลลาเจนนะฮะตัวนี้เป็นเซตเซรั่มเซตครีมเซต cleansing นะครับมูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบ บาทฟรีเหมือนกันนะครับรีบโทรมาก่อนเลยที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด อามาโดนะฮะอยากให้ทุกคนได้โทรจริงๆนะครับวันนี้โกคอลลาเจน plus Ceramide สูตรใหม่นะครับที่เรารวมประสบการณ์ทั้งสี่ปีเข้าไปในกระป๋องนี้แล้ววันนี้โกคอลลาเจน plus Ceramide สูตรใหม่ของอามาโดกระป๋องใหญ่นะครับซื้อสองกระป๋องแถมสองกระป๋องเลือกของแถมพิเศษยังคงจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ รีบโทรมาที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด อามาโดนะครับซื้อข้างนอกครับได้สองกระป๋องใหญ่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่โทรตอนนี้ครับซื้อสองแถมสองเท่า on air อื่นๆนะครับแต่วันนี้เป็น on air พิเศษที่มีในส่วนของของแถมพิเศษนะครับตั้งแต่นี้เลยครับเป็นมาร์คหน้าเนี่ยนะครับสิบแผ่นมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งแผ่นนี่เป็นโดสแบบหนึ่งสัปดาห์ด้วยนะพี่บีคือใช้อาทิตย์ละแผ่นก็พอนะครับหรือถ้าไม่อยากได้ครับเป็นคอลลาเจนแบบเม็ดสองกล่องนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ
ค่ะ
white คอลลาเจนนะครับทั้งเซรั่มทั้งมาร์กหน้าทั้ง cleansing นะครับเลือกได้เลยอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งหมดยังคงจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โทรมาที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด อามาโดนะครับหลายคนอยากสั่งแล้วครับแต่โอนเงินไม่เป็นครับพี่บีครับ
ก็ไม่ต้องโอนเลยนะคะ วันนี้โทรหากันแจ้งแค่ สาม อย่างเท่านั้น ชื่อที่อยู่เบอร์โทรกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวของไปส่งถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินสดหน้าบ้านค่ะ
ถูกต้องนะครับวันนี้โกคอลลาเจน plus Ceramide สูตรใหม่ของอามาโดกระป๋องใหญ่นะครับซื้อสองกระป๋องแถมสองกระป๋องเลือกของแถมพิเศษยังคงจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ รีบโทรมาที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด อามาโดนะครับแต่หลายคนบอกว่าเพิ่งซื้อโปรโมชั่นนาทีทองไปแล้วเคยได้แถมไปแล้วอ้าววันนี้ครับเอาเป็นในส่วนของคอลลาเจนแบบเม็ดตราเซริจิทูเนี่ยก็ได้เหมือนกันสองกล่องนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทจะทานได้ร่วมสองเดือนนะครับหรือจะเป็นในส่วนของ white คอลลาเจนนะครับที่เป็นในส่วนของเซรั่มแล้วก็มีมาร์กหน้าแล้วก็มี cleansing เนี่ยอีกเซตละเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเลือกได้เลยนะครับทั้งหมดนี้ยังคงจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ รีบโทรมาก่อนเลยนะครับที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด อามาโดนะครับแล้วตัวนี้ครับรวมทุกศาสตร์และศิลป์ในตลอดสี่ปีที่ผ่านมาคือเราเนี่ยใส่ไตรเปปไทด์เข้ามานะฮะแล้วก็ใส่ในส่วนของ type two ที่หลายคนแบบว่าอาจจะอยากเดินเหินสะดวกใช่ไหมครับแล้วก็ใส่ในวิตามินซีเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ใส่ ceramide เนี่ยที่หลายคนเนี่ยเคยกินแบบเป็นเม็ดด้วยนะครับคือเราใส่เข้ามาในกระป๋องนี้กระป๋องเดียวแล้ววันนี้ใครโทรหาการย้ำอีกทีหนึ่งถ้าเกิดซื้อไม่ทันยังไงฝากอุดหนุนด้วยเพราะว่าหน้าร้านของเรายังได้กำไรนะครับสองกระป๋อง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จะกินได้ สาม เดือน แต่ใครโทรหาในทีวีครับ ซื้อ สอง กระป๋องใหญ่ แถม สอง กระป๋องใหญ่แล้วเลือกของแถมพิเศษได้เลยโทรมาก่อนเลยนะครับ ที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด Amado นะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ อย่างสวยๆ งามๆเลยว่าโอ้อุดหนุนกันมาเยอะจริงๆนะครับ แต่เชื่อเลยว่าวันนี้ทุกคนจะต้องรักษาสิทธิ์ตัวเอง นี่คือการย้ำโปรโมชั่นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ Gold Collagen Plus Ceramide สูตรใหม่ของเรารวมทุกประสบการณ์ในชีวิตที่เราผลิตคอลลาเจนมาตลอดเนี่ยนะครับอยู่ในกระป๋องนี้แล้วครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซื้อ สอง กระป๋อง แถม สอง กระป๋อง แถมมาร์กหน้าคอลลาเจนแผ่นสีทอง สิบ แผ่นนะครับหรือคอลลาเจนแบบเม็ด สอง กล่อง หรือจะเป็นในส่วนของครีมคอลลาเจน หนึ่ง เซตนะครับทั้งหมดจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ รีบโทรมานะครับที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด Amado นะครับ